ครับก็ขอสวัสดี FC ทางช่องคนค้นหวยทุกท่านนะครับ คนค้นหวยคลิปนี้ก็จะพา FC ไปค้นหาสูตรหลักร้อยเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ครับก่อนจะไปชมคลิปดูคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนช่องคนค้นหวย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามรับชม แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ครับก็ขอสวัสดี FC คนค้นหวยทุกท่านนะครับ คนค้นหวยคลิปนี้ หลักร้อยเทียบชน2สูตรใหม่ ล่าสุดถูก13งวดผิด3งวดนะครับ เป็นสูตรเพิ่มเติมนะครับ สูตรเพิ่มเติม นำไปเทียบชนกับสูตร หลักร้อยที่สรุปให้นะครับ ครับ ก่อนจะไป ชมงวด 16 กันยาที่จะถึงนี้ก็จะให้ ดูสถิติตั้งแต่ ปีใหม่งวดแรกเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะไปบอกสูตร4งวดสุดท้ายนะครับ <coughs> หลักร้อยเทียบชน2สูตรใหม่ล่าสุดนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่2นะครับ งวดแรก เทียบชนแล้วสูตรที่1สูตรที่2นะครับ 4 5 6 7 1 3 5 6 9 1 เทียบชนแล้วได้5 6 1นะครับ ผลที่ออก159เข้าที่1หลักร้อย5หลัก10นะครับ งวดต่อมาเทียบชน2สูตรแล้วได้6 8 3ผลรางวัลที่ออก308เข้าที่3หลักร้อย8เข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมา2สูตรเทียบชนแล้วได้915ผลรางวัลที่ออก597เข้าที่หลักร้อย5 9หลัก10งวดต่อมา เทียบชนแล้วได้894ผลรางวัลที่ออก905เข้าที่9หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้238ผลรางวัลที่ออก867เข้าที่8หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้461ผลรางวัลที่ออก618เข้าที่6หลักร้อย1หลัก10 <coughs> งวดต่อมาเทียบชนแล้วงวดนี้ได้9ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลที่ออก919เข้าที่9หลักร้อยกับหลักหน่วย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้912ผลรางวัลที่ออก642เข้าที่2หลักหน่วยงวดนี้หลักร้อยผิดนะครับผิด งวดต่อมา เทียบชนแล้วได้905ผลรางวัลที่ออก012เข้าที่0หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้561ผลรางวัลที่ออก196เข้าที่1หลักร้อย6เข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาเทียบชนแล้ว682ผลรางวัลที่ออก807เข้าที่8หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้683ผลรางวัลที่ออก417งวดนี้ก็ผิดอีกนะครับผิดอีก งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้467ผลรางวัลที่ออก405เข้าที่4หลักร้อย สูตรนี้ส่วนมากเทียบชนแล้วก็จะ เหลือ3ตัวนะครับ3ตัว ก็จะมีเหลือ1ตัวแค่1งวดนะครับ งวดต่อมา <coughs> เทียบชนแล้วได้350ผลรางวัลที่ออก594เข้าที่5หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้815ผลรางวัลที่ออก583เข้าที่5หลักร้อย งวดที่ผ่านมานะครับเทียบชนแล้วได้461ผลรางวัลที่ออก332งวดนี้ก็ผิดนะครับผิด3งวดนะครับ สูตรนี้ทั้งหมด16งวด ผิด3งวดถูก13งวดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ เทียบชนแล้วงวดนี้ได้0ตัวเดียวนะครับ0ตัวเดียวเหมือนงวด919ก็เข้านะครับงวดนี้จะเข้าหรือไม่นะครับส่วน0ก็จะไปชนกับสูตรเด่นของเรานะครับที่ลงให้ไปแล้วนะครับ0ตัวเดียวนะครับ ครับต่อไปก็จะบอกสูตรนะครับ4งวดสุดท้าย <coughs> บอกสูตรวิธีทำนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น FC ท่านใดที่ สงสัยก็ไปทำย้อนดูตั้งแต่งวด159มานะครับ ว่าตัวเลขจะตรงกันหรือไม่นะครับ เพราะว่า สูตรทุกสูตรมีจริงนะครับแล้วก็ทำจริงนะครับ ท่านใดสงสัยก็ไปทำย้อนดูได้นะครับ จะบอกสูตรนะครับ4งวดสุดท้ายนะครับ งวดที่1นะครับ ตำแหน่งที่เราใช้บวกนะครับ สูตรที่1นะครับ หมื่นพันพันนะครับเราใช้ หมื่นพันพันของงวด405นะครับ หมื่นพันพันก็คือ200นะครับตำแหน่งที่เราใช้บวก200นะครับหมื่นพันพัน แล้วก็ร้อยบน10บนนะครับ ร้อยบน10บนก็คือ40นะครับ ก็40มาบวกนะครับ ต่อไป ก็เป็น10ล่างนะครับ10ล่างก็คือ5นะครับเราก็เอา5มาตั้งไว้นะครับ ต่อไปก็104 14 14นะครับ ร้อยครั้ง4นะครับร้อยครั้ง4คือ0 14 14ก็คือ66 2ครั้ง นะครับเราก็นำไปบวก066 เราก็ทำการบวกนะครับ2บวก0บวก0นะครับ2บวก0ได้2 2บวก0ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก5 11 11บวก6ได้17 17บวก6ได้23เราก็เอาเฉพาะ3หลักหน่วยมาเป็นตัวบวกนะครับ ได้แล้ว3แล้วก็นำไปบวกเลขคงที่นะครับ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10คือเอา0นะครับสูตรแรกก็ได้5ตัวนะครับ3 4 5 6 0นะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับตำแหน่งที่เราเอาไปใช้นะครับ แสนแสนนะครับ แสนแสนของแสนแสนของงวด405ก็คือ66เราก็เอา66มาตั้งนะครับ66ตั้งแล้วก็บวกด้วยหมื่นหน่วยบนหน่วยบน หมื่นหน่วยบนหน่วยบนก็คือ255เราก็เอา255มาตั้งไว้ครับ255ต่อไป ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งนะครับ ร้อยครั้งหนึ่งก็คือ11นะครับ เราก็เอา ร้อยครั้งหนึ่งมาบวก11นะครับ ต่อไป10ครั้งหนึ่งนะครับ10ครั้งหนึ่งก็คือ5เราก็เอา5มาเป็นตัวบวกนะครับ5ต่อไป10ครั้ง3หน่วยครั้ง3 10ครั้ง3หน่วยครั้ง3ของงวดที่ผ่านมาก็คือ79เราก็เอา79มาบวกนะครับ79มาเป็นตัวบวกนะครับ ต่อไปก็ทำการบวกนะครับ 6บวก6ได้12 12บวก2ได้14 14บวก5ได้19 19บวก5ได้24 24บวก1ได้25 26 26บวก5ได้31 31บวก7ได้38 38บวก9ได้47เราก็7เฉพาะหลักหน่วยตั้งไว้ นะครับต่อไปเราก็ทำการบวกเลขคงที่นะครับ7บวก2ได้9 9บวก1ได้10เอา0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับได้แล้ว7905เราก็มาทำการเทียบชนนะครับ3สูตรที่1สูตรที่2มีไม่มีนะครับ3เราก็เอามาตั้งไว้ ด้านนี้นะครับ4มีไหม4ไม่มีนะครับไม่เอา5มีไหม5มีแล้วก็5มาตั้งไว้นะครับ6มีไหม6ไม่มี6ไม่มีนะครับ0มีไหม0มีนะครับแล้วก็ได้0เราก็ได้ เทียบชนแล้วได้3ตัวนะครับ350ผลรางวัลที่ออก594เข้าที่5หลักร้อยนะครับ งวดแรกนะครับ ต่อไปงวดที่2นะครับ งวดที่2เราก็เอา งวด594ไปเป็นตัวบวกนะครับ งวด594งวด594มาเป็นตัวบวกนะครับเราก็เอาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม หลักหมื่นพันพัน หมื่นพันพันของงวด 594นะครับ366เราก็เอา366ตั้งไว้นะครับต่อไป ร้อยบน10บน ร้อยบน10บนก็คือ59เราก็59มาตั้งไว้นะครับ ต่อไป10ล่าง10ล่างก็คือ1เราก็เอา1มาตั้งไว้เป็นตัวบวกนะครับ ต่อไป ร้อยครั้ง4บวก10ครั้ง4บวก10ครั้ง4ร้อยครั้ง4ก็คือ2 10ครั้ง4 10ครั้ง4ก็คือ8ก็คือ288นะครับมาตั้งไว้ ทีนี้ก็ทำการบวกนะครับ3บวก9ได้6 6บวก9 3บวก3บวก6ได้9 9บวก6ได้15 15บวก5ได้20 20บวก9ได้29 29บวก1ได้30นะครับ30 30บวก2ได้32 32บวก8ได้40 40บวก8ได้48เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยตั้งไว้เหมือนเดิมคือ8นะครับ ต่อไปเราก็ทำการบวกเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม 8บวก1เลขคงที่ด้านบนได้9 9บวก1ได้10เอา0 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5เราก็ได้แล้ว5ตำแหน่ง1 2 3 4 5ต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2ตำแหน่งที่ใช้แสนแสนนะครับแสนแสนของงวด594ก็คือ44เราก็เอา44มาตั้งไว้นะครับต่อไป ก็ หมื่น หมื่นหน่วยบนหน่วยบนนะครับ หมื่นหน่วยบนหน่วยบน หมื่นก็คือ3หน่วยบนหน่วยบนก็คือ4เราก็เอา3 4 4 3 4 4มาเป็นตัวบวกนะครับ ต่อไป ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งสองครั้งร้อยครั้งหนึ่งก็คือ88ร้อยครั้งหนึ่งก็คือ88มาเป็นตัวบวกนะครับ ต่อไป10ครั้งหนึ่ง10ครั้งหนึ่งก็คือ9นะครับ9เราก็เอา9มาเป็นตัวบวกอีกนะครับต่อไปสุดท้าย10ครั้ง3หน่วยครั้ง3 10ครั้ง3หน่วยครั้ง3ของงวด594ก็คือ47เราก็เอา47มาเป็นตัวบวกนะครับ ทีนี้เราก็ทำการบวก 4บวก4ได้8 8บวก3ได้11 11บวก4ได้15 15บวก4ได้19 19บวก8ได้27 27บวก8ได้35 35บวก9ได้44 44บวก7ได้51 51ไม่ใช่เดี๋ยวน่าจะบวกผิด5 8 3 4บวก4ได้8 8บวก3ได้11 11บวก4ได้15 15บวก4ได้19 19บวก8ได้27 27บวก8ได้35 35 บวก9ได้44 44บวก4ได้48 48บวก7ได้45นะครับ45ใช่ครับ ทีนี้ทำการบวกเลขของที่5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3ได้11เอา1 1บวก2ได้3ก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการเทียบชนเหมือนเดิมนะครับ 8สูตรที่1สูตรที่2มีไหมมี8นะครับเอามาตั้งไว้9ไม่มี0ไม่มี1มีนะครับ1มีก็มาตั้งไว้5มีไหม5มี5มีก็ได้แล้ว3ตัวครับ815นะครับ ผลรางวัลที่ออก583เข้าที่5หลักร้อย นะครับ5หลักร้อย8ก็เข้าที่หลัก10เข้า110นะครับ ต่อไป งวดที่3นะครับงวดที่3ตำแหน่งที่เราไปใช้ก็เหมือนเดิมนะครับเอางวด583นะครับ583หมื่นพันพันของงวด583หมื่นพันพันของงวด583คือตัวไหน หมื่นพันพันของงวด583นะครับหมื่นคือ3พันพันก็คือ1 1เราก็เอา นะครับ311นะครับ311ต่อไป ร้อยบน10บน ร้อยบน10บนก็คือ58เราก็เอามาตั้ง58ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไป ร้อยบน10บนแล้ว10ล่างคือตัวไหน10ล่างก็คือ4 10ล่างก็คือ4แล้วก็เอา4มาตั้งไว้นะครับ ต่อไป ร้อยครั้ง4บวก10ครั้ง4 10ครั้ง4ร้อยครั้ง4ก็คือ8 10ครั้ง4 10ครั้ง4ก็คือ7 7เราก็เอา8 7 7มาตั้งไว้ ทีนี้เราก็ทำการบวกเหมือนเดิมนะครับ บวกเหมือนเดิม <coughs> 3บวก1เป็น4 5 5บวก5เป็น10 10บวก8ได้18 18บวก4ได้22 22บวก8ได้30 30บวก7ได้37 37บวก4ได้44แล้วก็ได้4นะครับ ทีนี้เราก็ทำการบวก เลขคงที่นะครับ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1เป็น7 7บวก4ได้11นะครับได้แล้ว5ตำแหน่ง1 2 3 4 5ต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ของงวด583แสนแสนนะครับ แสนแสนก็คือ3 3เราก็เอามาตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ3 3ต่อไป หมื่นหน่วยบนหน่วยบน หมื่นหน่วยบนหน่วยบนก็คือ3 3 3นะครับ หมื่นหน่วยบนหน่วยบนก็คือ3 3 3นะครับก็ได้แล้วนะครับ หมื่นหน่วยบนหน่วยบน ทีนี้ก็ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่ง ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งของงวด583ก็คือ22เราก็เอา22มาตั้งไว้อีกนะครับ ต่อไป ร้อยครั้งหนึ่งก็คือ22ต่อไป10ครั้งหนึ่งก็คือ7เราก็เอา7มาตั้งไว้นะครับ7มาตั้งไว้ ต่อไป10ครั้ง3หน่วยครั้ง3ตำแหน่งสุดท้าย10ครั้ง3หน่วยครั้ง3ก็คือ84เราก็เอา84มาตั้งไว้นะครับ ต่อไปก็ทำการบวก เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ทำแบบนี้ทุกงวดทุกครั้งไปตั้งแต่งวด159ไล่มานะครับ3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3ได้12 12บวก3ได้15 15บวก2ได้17 17บวก2ได้19 19บวก7ได้26 26บวก8ได้44 44บวก4ได้48นะครับ48แล้วก็ตั้งไว้ก็ทำการบวกเหมือนเดิมนะครับ 8บวก2ได้10เราก็เอาเฉพาะ0เหมือนเดิม0บวก1ได้1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6สูตรที่2ก็ได้แล้ว5ตำแหน่งเหมือนเดิม1 2 3 4 5ทีนี้มาทำการเทียบชน4มีไหมมี4มาตั้งไว้5มีไหม5ไม่มี6มีไหม6มีเอามาตั้งไว้7มีไหม7ไม่มี1มีไหม1ก็มี เราก็ได้แล้ว4 6 1นะครับ ผลรางวัลที่ออก3 3 2งวดนี้ผิดนะครับงวดนี้ผิด จะผิดเป็นงวดที่3นะครับ16งวดจะผิดเป็นงวดที่3ถูก13งวด งวด583ก็ถูก งวด594ก็ถูกนะครับ ต่อไปงวด วันที่16กันยายนที่จะถึงนี้นะครับตำแหน่งที่เรามาใช้ เป็นสูตรนะครับ ตำแหน่งไหนนะครับ <coughs> หมื่นพันพันนะครับหมื่นพันพันของงวด332ก็คือ299เราก็เอา299มาตั้งนะครับ ต่อไป ร้อยบน10บน ร้อยบน10บนก็คือ33เราก็เอามาตั้งไว้นะครับ33ต่อไป10ล่าง10ล่างก็คือ8เราก็เอา8มาตั้งไว้นะครับ ต่อไป ร้อยครั้ง4บวก10ครั้ง4บวก10ครั้ง4นะครับ ร้อยครั้ง4ก็คือ2 10ครั้ง4 2ครั้งก็คือ1 1ก็เอา2 1 1มาตั้งไว้นะครับตั้งไว้ต่อไปก็ทำการบวกเหมือนเดิมนะครับ ทำการบวกเหมือนเดิม 2บวก9ได้11 11บวก9ได้20 20บวก3ได้23 23บวก3ได้26 26บวก8ได้34 34บวก2ได้36 36 37 38เราก็เอา8มาตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ทำการบวกเลขของทีมเหมือนเดิม8บวก1ได้9 9บวก1ได้10เอาเฉพาะ0 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5สูตรที่1ก็ได้แล้ว5ตัวนะครับ1 2 3 4 5ต่อไป สูตรที่2นะครับ สูตรที่2ตำแหน่งที่ใช้แสนแสนนะครับ แสนแสนก็คือ99เราก็เอา99มาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตำแหน่ง หมื่น บวกหน่วยบนบวกหน่วยบน หมื่นบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนก็คือ2 2 2 2 3ตำแหน่ง2 2 2นะครับ ต่อไป ร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่ง ร้อยครั้งหนึ่งก็คือ7 7 2ครั้ง7 7มาเป็นตัวบวกนะครับ ต่อไป3ตำแหน่งสุดท้าย ก็คือ10ครั้งหนึ่ง10ครั้งหนึ่งก็คือ2นะครับ10ครั้งหนึ่งก็คือ2เอา2มาอีก นะครับ2ต่อไป2ตำแหน่งสุดท้าย10ครั้ง3หน่วยครั้ง3 10ครั้ง3หน่วยครั้ง3ก็คือ0 4เราก็เอามาเป็นตัวบวกนะครับ0 4นะครับ ทีนี้เราก็ทำการบวกนะครับ 9บวก9ได้18 18บวก2ได้20นะครับ20ก็เป็น22 24 31 38 40 44นะครับก็ได้4เอาเฉพาะหลักหน่วย ทำการบวกเลขคงที่4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้10เอาเฉพาะ0 0บวก2ได้2นะครับ ทีนี้สูตรที่2ก็ได้แล้วนำมาเทียบชนนะครับ นำมาเทียบชน8มีไหมไม่มีนะครับ9มีไหม9ไม่มี0มีไหม0มีเราก็เทียบชนได้ก็0มาตั้งไว้นะครับ1มีไหม1ไม่มี5มีไหม5ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นงวดวันที่16กันยายน65ได้0ตัวเดียวนะครับหลักร้อยบนของเราได้0ตัวเดียวนะครับ งวดนี้เป็นสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุด ก็ ลองติดตามดูนะครับลองติดตามดูถ้าผิดอีก เราก็จะไม่ใช้นะครับถ้าถูกเราก็ใช้ต่อไปนะครับ0ก็ไปชนกับ สูตรสรุปของเรา หลักร้อยก็คือ0นะครับเพราะฉะนั้น ก็หลักร้อยเราก็มั่นใจได้แล้วว่าคือ0นะครับฟันธงคือ0นะครับ เป็นสูตรเพิ่มเติมนะครับสูตรเพิ่มเติมนะครับจากร้อยสูตรเพิ่มเติม ต่อไปก็จะเป็นคลิปหลักสิบหลักหน่วย สูตรเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับก็คนค้นหวย หลังจากที่ ผิดทั้ง2ตัวบน3ตัวบนมา 4-5 งวดแล้วนะครับ เราก็หวังว่า3ตัวบนน่าจะกลับมาถูกอีกนะครับ ก็หวังนะครับก็หวังแล้วก็ค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ให้กำลังใจ เป็นประจำเรื่อยมานะครับคุณสมชายนะครับให้กำลังใจมาตลอดทุกคลิปนะครับแล้วก็คุณแอลนะครับคุณแอลก็ให้กำลังใจมาตลอดทุกคลิปนะครับ แล้วก็ FC อีกหลายๆท่านนะครับที่ ไม่ประสงค์จะออกนามก็ขอขอบคุณ FC คนค้นหวยทุกท่านนะครับ ก็ ค้นไปเรื่อยนะครับค้นไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ3ตัวตรงนะครับ ครับสำหรับ คลิปหน้า ก็จะเป็นสูตร2ตัวบนเพิ่มเติมให้นะครับก็ขอให้ FC ติดตามไปเรื่อยๆนะครับครับสำหรับคลิปนี้คนค้นหวยก็ ขอสวัสดีครับ